มาแล้วจ้าน้องๆจ๋ามาตามต่อนะคะฮานอยวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้เป็นไงมั่งคะน้องๆตามพี่หรือเปล่า ตามไหม อย่าบอกนะ ว่าศูนย์เก้าตัวเดิมตัวเดิมมาได้ทุกวันแหละ เออเหมือนพี่เมื่อก่อนคิด ทำไมออกแต่ตัวเดิมแล้วไม่อยากซื้อไม่อยากเล่นเนาะทีนี้พี่ไม่ละไม่ละ ไม่ละเคยละเคยมีประสบการณ์กับเรื่องที่ว่าตัวเดิมเนี่ย หวยตัวเดิมเนี่ย อืม นะอุ้ยอยากให้ดูสีสีปากกาพี่สวยไหม นั่นนอกเรื่องกันได้อันนี้ไฟอ่อนละ เล่นมันนักไฟอ่อนละ เนี่ยอย่างวันนี้นะ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์เป็นไง สามนอยเลยไหมเริ่มตั้งแต่เฉพาะกิจเลยนะ อ้าวพี่ทำมาอีกละ อย่าบอกนะว่าตัวเดิม จะไม่เล่นจะไม่ตามงั้นมันออกแล้วเมื่อวานทั้งวัน มันมาได้ทุกวันค่ะมันมาได้ทุกวันตัวเดิม พี่เคยมีประสบการณ์ค่ะ เคยเล่นเคยเจอค่ะน้องๆอย่างวันนี้เห็นไหมสามรอบ มาตัวเดิม มาตัวเดิมดีนะพี่ยังเก็บไว้ตัวเดิมจะไม่เปลี่ยนแปลงเพราะเคยเปลี่ยนแล้วมันมันมาตัวเดิมงี้เสียดายไหมเสียใจไหมเห็นไหมวันนี้แตกสามตัวนะคะน้องๆขา แตกสามตัวนะคะวันนี้ อะไรนะ สองเก้าศูนย์เนาะ สุดๆเลยอะสุดๆเลยอะ รอบรอบปกติด้วยเนาะ รอบตังที่ยังไม่ยังไม่นี่เลยอะ เห็นไหม เข้าดีไหม ตั้งแต่เฉพาะกิจละ เฉพาะกิจแล้วมาปกติมาพิเศษแล้วก็มา ปกติอีกโอ้ยตายละ ตายละตายละอะไรจะปังขนาดนั้น โอ้พี่ให้เด่นพี่ให้เด่นอะไรนะศูนย์สองเก้าแล้วมาทุกตัวเลยมาทุกตัว เมื่อ เมื่อเช้าเนี่ย ยกเว้นไม่ใช่เมื่อเช้านี่เนาะ พี่ก็ไม่รู้นะถ้าบ้านพี่พี่เรียกเมื่อเช้าเนี่ย มาทุกตัวยกเว้นหนึ่งค่ะวันนี้ มาทุกตัว แล้วพรุ่งนี้เราเอาใหม่เอาให้มาทุกตัวเหมือนเดิมนะคะ นะคะ ศูนย์นี่ที่จริงก็เด่นนะ เห็นไหมคิดเหมือนพี่ไหม ศูนย์มันจะมาได้เลยทุกวันทุกวัน ทุกหวยทุกหุ้นค่ะมาได้ทุกวัน ถ้าพี่ทำไม่เข้าคือไม่เข้า หลุดก็คือหลุดนะคะ แต่ ก็ก็ก็อยากเสี่ยงกับมันหน่อยเพราะว่ามันมันมาเยอะเหมือนกันศูนย์นะที่พี่ทำอย่างวันนี้นะทำไปโหสูตรเยอะกว่าเพื่อนเลยเห็นไหม ศูนย์มาศูนย์มาแทบทุกรอบเก้าศูนย์ด้วยอุ้ย สะใจจริงๆเก้าศูนย์อันนี้เนาะ สะใจจนบอกแบบบอกไม่ถูกอะ่ะสามตัวอีกโอ้ยสองเก้าศูนย์ จะเป็นลม แต่ไม่ได้รูดสองซะงั้นสองมาจนขี้เกียจเนาะบนล่างโอ้ยตายเลย ขนาดเด่นสองเด่นเก้า ยังไม่เอามาวิ่งมารูด มาวิ่งมารูดก็ศูนย์ เนาะก็เข้านะคะน้องๆมีรอบปกติ ที่รูดไม่เข้าแต่สามตัวแตก ตัวเจาะก็แตกโอ้ยตายแล้วจุกจุกวันนี้จุกค่ะ รู้สึกว่าจุก จุกมาก อันนี้ชัดปะนี่คะน้องเอาใหม่สิ โอ้ยตายละ พี่เหมือนเล่นไอ้นั่นเนาะ มันเล่นของเล่นเลยเนาะดูนั่น ถ่ายให้ชัดๆหน่อยโอ้ตายละต้องยื่นยื่นค่ะประมาณนี้ โอเคไหมคะน้องๆไม่เห็นชัดก็บอกพี่นะ แต่เตือนอย่างด่วนเลยนะอย่างเร็วเลยนะจะได้ลงทัน ไม่งั้นลงไม่ทันนะคะอ่าประมาณนี้เนาะ คงชัดนะคะน้องๆค่ะดูเนี่ย พี่จับคู่ให้แล้วทุกอย่างนะคะถ้าใครเข้ามาดูนะคะ ถ้าใครที่ไม่ยังไม่เข้ามาดูเดี๋ยวพี่ก็จะบอกตอน หวย เปิดนะคะ จะได้ไปบอกที่ใน ที่เขาออกหวยด้วยเขาเรียกอะไรเนี่ย พี่ก็ไม่ค่อยเก่งเนาะเรื่องอย่างเงี้ย โอเคนะคะน้องๆตามนี้นะเนี่ยดูให้ชัดๆนะ เริ่มตั้งแต่เฉพาะกิจเลยนะคะ น้องๆส่วนมากถ้าพี่ที่บอกไปพี่ก็กะเกณฑ์ไม่ถูกเนาะเฉพาะกิจอะ แต่ถ้าพี่ทำเป็นชุดอย่างเงี้ยส่วนมากมันจะเข้าไง เข้าเป็นเนี่ยตัวเจาะเนี่ย ถ้าพูดถึงว่าเป็นรูดเป็นอะไรเนี่ยบางครั้งพี่ พี่ก็ให้ไปมันก็ไอ้นี่นะมันก็ไม่ถูกนะแต่ก็มันก็มีเข้านะ มีเข้านะ วันนี้ก็สองเด้งเนาะที่พี่บอกไป ก็มีรูดกับมีเจาะเนาะ เก้าศูนย์ไง เก้าศูนย์ละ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 ตัวไอ้นั่นพี่บอกอะไรศูนย์สองใช่ไหม มาสองอะไรข้างล่างนั่นนะ ใช่หรือเปล่าจำไม่ได้ละสมองสมองเสื่อมเออยังไงก็ตามเนาะเออก็มาศูนย์ไงก็ศูนย์เก้าเก้าศูนย์อะไรประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะน้องๆค่ะตามนี้ค่ะเอาปากกาก็ หมดไฟละ ประมาณนี้ค่ะ เจอกันนะคะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะกับฮานอย เดี๋ยวลุ้นไปด้วยกันขอให้ปังๆเหมือนวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ